มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาราสาวกัสจังติดโควิด เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน หกสี่ นะคะ หลังจากโควิดกลับมาระบาดอีกครั้ง โดยกระจายไปทั่วทุกวงการ รวมถึงวงการบันเทิงนะคะ ล่าสุดดาราสาวกัสจัง จีรันทนิน พิทักษ์พรตระกูล ได้โพสต์ข้อความว่าติดโควิด โดยกัสจังนะคะ โพสต์ข้อความใน Facebook ของกัสจัง ระบุว่าทางโรงพยาบาลเพิ่งโทรมาแจ้งเมื่อสักครู่นะคะ สรุปกัสจังติดโควิด ต้องขอโทษผู้ที่ใกล้ชิดด้วยนะคะ และขออนุญาตแจ้งไทม์ไลน์ตามนี้ค่ะ และนี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดของกัสจังค่ะ ซึ่งกัสจังเองนะคะ บอกว่าทางนี้ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ ที่ได้ใกล้ชิดกับกัสจัง ตอนนี้กำลังจะเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ